นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ 28 ขายเลย
ครับ
แล้ว 10 วันเต็มๆเป็นมหกรรมเลยเนี่ยนะเป็นยังไงคนมาลงทะเบียน
ครับ
ก็มีหลายคนที่เดือดร้อนมากๆร้านโดนเผาไปไม่มีที่ขายของอะค่ะแล้วก็สต็อกค้างๆอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มารีบๆช่วยกันช็อปอะค่ะเพราะว่า ตอนที่เดือดร้อนเนี่ยกิฟเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นโอกาสที่คนไทยได้ช่วยเหลือกันมากที่สุดแล้วก็ มาซื้อของ100 บาท200 บาทไม่เป็นไรค่ะเงินเล็กน้อยพวกนี้มีค่าสำหรับคนที่เดือดร้อนในยามเดือดร้อนจริงๆมากกว่าเงินหมื่นเงินแสนในยามที่เขาไม่เดือดร้อนนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนค่ะ
คุณตันคิดยังไงถึงจัดงานนี้
ก็อย่างที่บอกอะนะเคยคนที่เขาต้องกินข้าวทุกวันอะจริงๆผมก็เสียหายนะครับโออิชิไม่ไปหนึ่งสาขาขายไม่ได้5สาขาเราเสียหายประมาณ30 ล้านแต่เราไม่เดือดร้อนครับเพราะเรามียอดขายเป็นพันพันล้านเลยแล้วมีสาขาเป็นร้อยแต่บางคนเนี่ยยังอยู่เลยบางคนมีแค่ร้านเดียวฮะหมดแล้วเมื่อกี้มีคนหนึ่งยังเพิ่งเดินไปคือเขาบอกไม่รู้จะเอาอะไรมาขายนะครับก็เลยบอกอย่างนี้คือในที่แปลงนี้โออิชิไม่ขายของเลยแม้กระทั่งน้ำก็เคยให้คนอื่นขายก็เลยให้น้ำเขาไปขายบูธหนึ่งเคยไม่ต้องเอาอะไรมาเคยเราสั่งเป๊ปซี่สั่งอะไรมาให้เขาขายแล้วก็เอาทุนไปคืนเขา
นี่คือ10 วันเท่านั้น
10 วันครับก็ยังไงก็มาช่วยกันอุดหนุน
ต่อเวลาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
10 วันก็หนักหนาเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้เงินเยอะแต่ว่าคนที่จองเตะฟุตบอลอย่างไม่เด็กๆเนี่ยต้องยกเลิกเขาด้วยก็ต้องเห็นใจคนที่เขามีกิจกรรมทุกวันนะครับอันนี้ก็ขอร้องเขาว่าเราจำเป็นจริงๆแล้วก็คนอื่นเดือดร้อนก็ยกเลิกเขาไป10 วันก็ต้องขอโทษเขาด้วยเพราะว่าเราอยากให้คนที่เดือดร้อน มาขายของครับ
ครับเขาก็เข้าใจนะฮะแต่ว่า10 วันนี้
เข้าใจครับ ขอแค่10 วันพอนะครับ
นะครับท่านผู้ชมฮะนี่ตอนนี้ผมมาก็เย็นแล้วมืดแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ยังมีคนมาจองแผงนะฮะ มาจอง10 วันเฉพาะกิจเนี่ย เป็นยังไงบ้างขายอะไรอยู่ที่ไหน
ก็ขายเสื้อผ้ามีที่เซ็นทรัลเวิลด์กับที่สยามค่ะ
ที่ตรงสยาม
สยามสแควร์แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่สยามสแควร์พอดีที่ร้านไม่โดนไฟไหม้แต่ว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์โดนค่ะ
ไฟไหม้ ที่เซ็นทรัลโดนที่เซ็นทรัลเวิลด์โดนไฟไหม้
โดนค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเข้าไปไม่ได้
ยังเข้าไปไม่ได้ค่ะ
ไหม้เลยทั้งร้านไหม คือหายไปในโซนนั้นเลยว่าที่เขาไหม้
คือเขายังให้คำตอบไม่ได้แต่ว่า คิดว่าน่าจะไหม้ทั้งร้านเพราะว่ามันติดกับเซ็นเลยอะค่ะ
ติดกับเซ็นเลย
ใช่ค่ะ
ขายเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
หมดเลย
หมดค่ะ <laughs> หมดตัว
เราล่ะ
ก็ขายกระเป๋าอยู่ที่นั่นเช่นกันนะคะ แล้วก็
เซ็นทรัลเวิลด์
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งขายอยู่สองร้านแล้วทั้งสองร้านโดนไฟไหม้หมดเลย ค่ะ
แล้วทางโน้นล่ะฮะ ขยับเข้ามานิดนึง
ขายซีดีอยู่ที่สยามค่ะ
ซีดี
ซีดีค่ะ ชื่อร้านอินเตอร์มิวสิกอ่ะ
โรงหนังสยาม
อยู่ข้างๆลงทางประตูโรงหนังสยามเลยอะค่ะ
ก็มอดไหม้หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยค่ะ
ซีดีสักแผ่นยังไม่เก็บกลับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะไม่คือเขาไม่ให้เข้าไปตั้งแต่วันที่13แล้วค่ะ
แล้วนี่มาจองอะไรฮะ
มาจองที่ขายว่าพอดี บอกว่าไม่มีอะไรจะขายแล้วบอกคุณตันคุณตันเลยให้บูธน้ำบูธหนึ่งอะค่ะ
ขายน้ำ
ค่ะ ให้ขายน้ำให้ลงขายน้ำคุณตันจะลงให้อะค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็คือ
ผมไม่มีอะไรจะขายแล้วฮะก็เคยให้ขายน้ำของโออิชิแต่ว่าเป็นรายได้ของเขา
ได้ดูหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
จะเอาอะไรมาขายเนี่ยของก็ติดอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์
ก็ใช่ค่ะแต่มันจะมีบางส่วนที่อยู่ที่สยามก็อาจจะเอามาขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะมาขายรองเท้า
กระเป๋าค่ะแล้วขอบอกนิดนึงว่ากระเป๋าทุกใบที่ขายนี่เย็บเองกับมือทุกใบเลยนะคะเย็บเองในห้องนอน
กระเป๋าเอาขอไป
ถึงเป็นความรู้สึกที่มัน
แล้วคน
แย่พอสมควรที่ว่ามาโดนไฟไหม้ด้วย
คนงานเยอะไหม
คนเดียวค่ะหนูคนเดียว
คนเดียวเลย
เย็บคนเดียว <laughs>
เย็บคนเดียว
เย็บเองขายเอง
ใช่
แล้วตอนนี้ก็เย็บอยู่เดี๋ยวคืนนี้ก็กลับไปเย็บเพิ่ม
เย็บเอง ถูกต้อง
แล้วจะมาขายที่นี่
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายพูดอะไรกับคนที่คือจะเป็น10 วันมันคงไม่ใช่ถาวรแต่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเนี่ย จะมาอุดหนุนเพื่อจะมาช่วยเหลือ เพราะจะบริจาคเงินก็ไม่รู้จะไปให้ยังไง ซื้อของดีกว่าจากผู้ประสบภัยเนี่ยนะอ่ะเชิญนะ
ก็อยากให้ ใครที่ยังมีความรู้สึกอยากช้อปปิ้งในอารมณ์ที่อาจจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์หรือสยาม สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่ได้เพราะที่นี่ถ้าตอนนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเซ็นทรัลเวิลด์สยามย่อๆเล็กๆกันนะคะ ที่จะมีเวลา10 วัน
ค่ะก็อยากให้มาช่วยกันนะคะก็คือมาที่นี่เนี่ยช่วยแล้วเนี่ยก็ได้ของกลับไปด้วยไม่ใช่ว่าแบบก็ได้ความสนุกด้วยแล้วก็แบบมาช่วยเหลือกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าทุกคนเดือดร้อนคือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ไม่เนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็คือเดือดร้อนมามากแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันคือมันถึงจุดตันที่แบบไม่มีทางออกที่นี่ก็คือเหมือนเป็นจุดที่แบบช่วยให้ระบายของเพื่อที่จะได้แบบคือเปลี่ยนจากของเป็นเงินกลับมาช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ใช่เฉพาะไฟไหม้เพราะไม่ได้ขายมา2 เดือน
ใช่มันมีค่าเท่ากันเพราะว่าที่ไม่ได้ขายเนี่ยบางที่เนี่ยคือเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าเต็มไงคะเราไม่ได้ แบบได้รับส่วนนั้นกลับมาแล้วอย่างสยามอย่างเงี้ยคือว่าที่เขาบอกว่าจะช่วยเหลือเนี่ยคือจุฬาเนี่ยเขาช่วยเฉพาะคนที่จ่ายค่าเช่าแค่ช่วงแรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ทราบกันอยู่ว่าสยามสแควร์เนี่ยคือกว่าจะมาถึง คนเช่าจริงๆเนี่ยมันหลายช่วงเพราะฉะนั้นหลายช่วง
ก็คือคนที่ไปเช่าช่วงแรกอาจจะเป็นนายก
ใช่ค่ะเราเป็น
แต่ถึงเวลากจะไปให้ขอคองอ
ใช่คือมั่นใจได้เลยว่า 80%เนี่ยคือจะเป็นในงอในคอหมดละเพราะฉะนั้นเขาช่วยเนี่ยเขาช่วยในกอแต่ในงอเนี่ยต้องจ่ายเงินให้ใน ขอในคอซึ่งเขาไม่ได้ลดค่าเช่าให้เราเพราะฉะนั้นจ่ายค่าเช่าเต็มมาทุกเดือนไม่เคยได้ลดราคาค่ะ
เอาถ้ามองอีกมุมหนึ่งส่วนหนึ่งในกอก็ได้2 เด้ง
ถูกต้องค่ะ
คือยังเก็บค่าเช่าต่อ
ใช่
แล้วก็ได้เงินชดเชยด้วย
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเราพูดกันตรงๆ
ใช่พูดตรงๆตอนแรกก็แบบเอ๊ะไม่แน่ใจเลยไหมนึกว่าเราจะต้องได้พอไปถามเขาตรงๆเขาก็บอกเอ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันต่อกันมา
คุณไม่ใช่เบอร์หนึ่งของการเช่าจากจุฬาโดยตรง
ใช่ค่ะใช่เช่า
มีเช่าช่วงครับ
เช่าช่วงซึ่ง
ช่วง
เช่าช่วง
สภาพนี้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ ซึ่งเขาก็คือไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็คือช่วยแค่ช่วงกอกับช่วง อาจจะไม่เกินแค่ช่วงขอ แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสมัยนี้มันไปถึงช่วงคองอไปหมดแล้วเราไม่ได้อะไรเราต้องจ่ายเต็ม
ครับเอาละฮะขอให้โชคดี
ค่ะ
นะฮะมีชีวิตใหม่ไม่ได้นอนมาหลายวันใช่ไหมฮะ นะครับอ้าวสุดท้ายแล้วตรงนี้ เห็นป้ายศอช นึกว่าพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดมาเปิดอยู่ที่นี่ น้องกิฟมาหน่อยในฐานะเพื่อนโน้ต อ้าวท่านผู้ชมฮะศอชผมดูไกลๆผมนึกว่าศอช ศูนย์อำนวยการพื้นที่ในการช้อปปิ้ง มีข้อกำหนดระเบียบปฏิบัติศูนย์อำนวยความสะดวกพื้นที่ในการช้อปปิ้งศอช นี่ฮะ มีเป็นข้อๆเลย เอามาจากไหนน้องกิ๊ฟ
มาจากพี่โน้ตอุดมแต้พานิชค่ะ ที่คิดริเริ่ม โปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆอีกหลาย ๆ คนค่ะ ที่เห็นความ ผู้ที่เดือดร้อนในการจะขายของแล้วก็ผู้ที่เดือดร้อนในการที่อยากจะไปช่วยคนที่ขายของเหมือนกันค่ะ
ศูนย์อำนวยการ ศูนย์อำนวยพื้นที่ในการช้อปปิ้งเนี่ยผมจะเรียกผิด
ครับ
คุณตันปิดท้าย
สุดท้ายก็เคยอยากจะบอกทุกคนอย่าท้อแท้นะครับลำบากก็ผ่านไปแล้วสิ่งที่ดีๆจะมา แล้วก็บอกคนที่อยากจะช่วยเขานะครับ เอาเงินให้เขาก็ไม่ใช่มาช่วยเขาเถอะแล้วก็เขาก็จะได้มีชีวิตใหม่นะครับ คนเราก็ช่วยกันตอนลำบากนะครับ ก็มี10 วันก็มาช่วยเต็มที่นะครับ
นอกจากจะมาซื้อของซึ่งไม่ได้เป็นเงินให้เปล่านะฮะมาอุดหนุนเขา ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้ามาก็แปลว่ามาให้กำลังใจเขาด้วยครับท่านผู้ชมฮะและนี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้ครับสวัสดีครับ
อะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปนะครับ ตอนนี้เราคนไทยต้องช่วยเหลือกัน มีโทรศัพท์เข้ามาถามเยอะแยะเลยให้ทวนให้หน่อยซิจะไปช้อปปิ้งไปช่วยกันจับจ่ายที่ไหนได้บ้างนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ทองหล่ออารีนา10 ของคุณตัน
ศช
ศอช
ค่ะ
และก็ยังมีที่ถนนสีลมนะครับ จะเริ่มเปิดถนนคนเดินวันพรุ่งนี้แล้ว ที่บริเวณสยามสแควร์จะปิดซอย 4 กับซอย 5 รวมถึงบริเวณโดยรอบให้ได้เริ่มไปจับจ่ายกัน
ค่ะนอกจากนี้นะคะทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็เปิดกระทรวงที่บริเวณถนนโยธีเนี่ยนะคะให้ไปค้าขายแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันที่นั่นได้ด้วยแล้วก็ยังมีเดอะมอลล์กรุ๊ปก็เปิดสุขุมวิท 35 นะคะให้ไปค้าขายกันได้นอกจากนี้ในต่างจังหวัดนะคะก็ให้มีการกระจายสินค้าไปที่นั่นได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะที่จังหวัดมุกดาหารค่ะกระทรวงพาณิชย์จัดงานแสดงสินค้ามุกดาหารแฟร์
ครับ
1-7 มิถุนายน
ใช่
ยังมีกองทุนอีกนะคะที่สามารถจะร่วมบริจาคกันได้ซึ่งก็จัดตั้งโดยคนจุฬารักสยามนะคะกองทุนกองบุญไทยไม่ทิ้งกันนะคะเลขที่บัญชี 152468663-9 ชื่อบัญชีกองบุญไทยไม่ทิ้งกัน หรือว่าจะไปบริจาคกันที่ศูนย์หนังสือจุฬาก็ได้
ใช่ครับ และพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือไบเทคบางนาอีก
ค่ะ
1,500 บูธนะครับ ไปช่วยกันไทยช่วยไทยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยรอบวันทันข่าว เราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โฆษกประจำสำนัก